เออ ไปแล้วมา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  มาเร็วมาแล้ว อ่ะมามามาเร็วมา ลูกมาเออลูกมาลูกมา มาสู่
เอามันออกไปนับนะ ปล่อยออกไป
ตะลิโตนเนาะ
มันลุกแล้วนะ แต่มันอิ่มแล้วมันสิบ่มาเด้น่ะ
มา
เอามันออก
โอ้ แอนเอาไม้ถือถูกไง
เอาล้อมันออกไปถึงไหน อืม เอา
ไม่เหนื่อยวะไปเปิดทำไปอยู่หน้าบ้านหรอวะ
โอ้ยล้อมันออกไป
ฮะ
อัน ป้าผมนะมันไปนอนอยู่อุ้มใหม่อยู่ป้าน่ะ อย่าฝ่าให้มันอิ่ม
ฮะ นี่มันสิไปตรงนี้ดิ
เออ นี่แหละเช้ามันลุกนี่ล้อมันออกไปเลยนี่
นะ ทำเดี๋ยวไปอยู่หน้าบ้านมันนะ ไปอยู่ป่าฉันมาไปยังหนู
เปิดประตูหัวก็สิ ตื่นอีกล่ะ นั่นล่ะปล่อยล้อมันออกไป
กุญแจใช่ กุญแจมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาขึ้นไปอยู่ไว้ข้างนอก มาตกใจผู้ตั้งแต่เข้าดาวครับพี่น้อง เพิ่นโกลเด้นครับน้องเขาตกใจ ก็เลยมาอาศัยอยู่นี่ครับบ่ได้ไปไสเฮีย นี่ครับ โกลเด้นครับน่าจะเจ็บพร้อม นะ เพิ่น เพิ่นตกใจผู้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็เลยมาอาศัยอยู่นี่ครับ เอา เดี๋ยว เอาโครงไก่มาสู้กิน วันนี้มาออกมากินหน้าบ้านนะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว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  มาบ้านนะ อย่าไปอย่าไปอย่าไป
อุ่นออกไปพุ่นเลย
กินก่อนกินก่อน
อ่ามันดีแล้วพวกนั้นน่ะ
กินโครงไก่ กินโครงไก่ อ๋อ น้องเขาหนีผู้มาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ โอ้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับตอนเที่ยงคืน พ่อน้องคุณก็เลย เบิ่งเพิ่นแต่เมื่อคืนนี้ครับจากสิไปใส่ต่อ ตามหาเจ้าของอยู่ ก็เลยซื้อโครงไก่มาสู้กิน อืมไปใส่แล้วปะเนี่ยหมดแล้ว มานี่มามานี่มา มานี่มาดูดิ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  นั่งลงมา เจ้าของไปใส่เจ้าของเพื่อนนะ ไปใส่ตอนนั้นนะ ที่จังไดล่ะ
ไปแล้วบ่
บ่สิไปก็ย่านไปถึก ทางอื่นไร อยู่นี่มา อยู่นี่มานี่ อย่าไปอย่าไปดิไปบ่ได้ดิ อย่าลงไป เอาไปซ้ำ มานี่กลับบ้านถูกป่ะนะ เออเพิ่นไปแล้ว มานี่มานี่มา จำบ้านได้มั้นี่ ไปแล้วบ้านนะจำบ้านได้ปะเนี่ย เข้าห้องน้ำเหรออ๋อเพิ่นอึ ทำยังไงดีนี่ ข้ามถนน ผมต้องไปด้วยไหมนี่ ไปส่งถึงบ้าน <laughs> เออผมจะไปทางไหน โอ้ผมต้องตามเนี่ยนะ ผมขออนุญาตตามน้องเพื่อนไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนไปฮอดบ้านนะครับเนาะ <laughs> โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้นไปแล้ว จังไดล่ะ โอ้ยเพื่อนไปผมขออนุญาตตามเพื่อนด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตปิดไล่ครับ